สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป ไปไหนกัน
ไปภูเก็ตครับ
เย้ พร้อมไหมคะกันตา
พร้อมมั้ง
พร้อมไหมคะน้องพล
พร้อมครับ
เราถึงที่สนามบินแล้วนะคะ มากินข้าวเย็นกันก่อน กันตาเลี้ยงใช่ไหมคะ กันตามองกล้องหน่อยค่ะ <laughs> ไม่มองนะ ไหนน้องพลลองกินเลย
ร้อนขนาดนี้ปากพองพอดี รอรอ
กินโชว์ไง
โชว์ไม่ได้ สักคำเล็กๆ
นี่นะคะเพิ่งเพิ่งซึ่งสดใหม่ๆเพิ่งแบบไอ้นั้นเลย ให้น้องพลกินแล้วก็ห้ามใส่อาการว่าร้อน อ่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ โอเค ไปแล้ว เราไปกินดีกว่า ระยะเวลาเดินทางจากกรุงเทพไปภูเก็ตนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมง กว่าๆนะคะ เกือบครึ่ง แล้วก็พอถึงก็นั่งรถจากตัวสนามบินไปที่โรงแรมประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ ชื่อโรงแรมว่า <laughs> คาลิมา
คาลิมารีสอร์ท
ถูกเลย
ครับโรงแรมหรูมาก
ไป นำไปหน่อยครับน้องคุณ
หนักคนเดี๋ยวคนเปิดตรงห้องคนนะ
ได้เองเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะน้องอุ้ม
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ก็เข้ามานะคะก็ รองเท้าไม่มีอะไร นี่ก็อ่างอาบน้ำ แช่น้ำได้อย่างสบายใจนะคะ นี่เขาไม่ได้จ่ายให้เรามาโฆษณานะคะ อุ๊มีน้ำ สามขวดแก้วน้ำสองขวด มี ปลั๊กไฟนะคะ เฮ้ฮัลโหล เออน้องพล น้องพล เออคุณพลคะคุณจะทำอะไรคะ
ขี้ออกไปหน่อย
โอ้ย เออ นี่ก็นี่นะคะก็มี ตรงนี้ มันมีอะไรปิดอะ เชิญคุณพลอาบน้ำต่อได้นะคะ เราจะมาในสวนข้างใน ทีวีนะคะที่เปิดเพลงสังสรรค์น่ารักอะ่ะ แล้วก็นี่มีเครื่องชั่งน้ำหนัก แล้วบนโต๊ะที่เต็มไปด้วยขนมนะคะ นี่ก็มีขนม ซึ่งนี่อะไรอ่ะ น่าจะเป็นกาแฟพวกปรุงกาแฟ อันนี้ก็ที่เปิดไวน์นะคะ นี่ก็ขนม น่าจะต้องจ่ายถ้าเกิดกินใช่ปะ แล้วคุณป้าคุณทำอะไรตรงนี้ กำลังเข้าเคร่งเครียด เพราะว่าไม่มี Wi-Fi นะคะ เคร่งเครียดมาก นะคะ โต๊ะน่ารัก อุ้ยเลยนะคะ ข้างนอกเนี่ยคือติดแบบมองไปก็จะเห็นทะเลเลย แต่ว่ามันมืดมากก็ไม่น่าจะเห็นอะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเช้านะคะ ปรับแสงแป๊บ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะคะ เราจะไป ล่องเรือ ไปนั่งเรือนะคะ
ล่องเรือเหนือใต้
แล้วไปเกาะอะไรไปเกาะอะไรพรุ่งนี้
เกาะ
บาหลี
เอ้ยเกาะขอนไม้
กาลีเกาะไม้ท่อน
เกาะหรือเกาะท่อนไม้วะ
นะคะท่านผู้ชม
ในจุด
พรุ่งนี้นะคะ เราจะไปเกาะท่อนไม้กัน ก็ไปดูกันเลย
ไม่ทัน
อ้าว คัดคัดคัดเอาค่ะพรุ่งนี้เราจะไปเกาะไม้ท่อนกันนะคะ ก็ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเราจะพาออกมาดูวิวข้างนอกที่เราบอกเมื่อวานว่ามันสวย แต่ว่ามันมองไม่เห็น มีเด็กนั่งชมวิวอยู่คนหนึ่ง ทักทายหน่อยค่ะน้องพล สวัสดีครับ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ เอ่อร้านอาหารนะคะ แล้วก็ โหวิวสวยมากเป็นร้านอาหารที่แบบสวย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  สวยสุดๆนะคะ โอ้โห ดูสิ คือเมื่อเช้านะคะ ได้ดูอันนั้นอะอะไรนะ แผนที่โรงแรมที่เนี่ยโคตรใหญ่อะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้นะคะ ตึ้ง โอเค สวยจิมจิม เหมาะแก่การมาถ่ายรูปนะคะ กระตา จะถ่ายจริงไง คือตามจริงแล้ว กระตา หล่อมากเราไปเกาะ ไม้ท่อนแล้วนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะถึงที่ เกาะไม้ท่อนแล้วนะคะ สงสัยว่ากันตาหายไปไหน เดี๋ยวจะให้ดู ว่านางอยู่ไหน นี่ ถ่ายแบบอยู่นะคะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน บางคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าเรามาที่เกาะได้ยังไง หรือบางคนก็อาจจะไม่สงสัยนะคะ แต่เราก็จะให้ดู โอเค ไปดูกันเลย ขั้นแรกนะคะ เราก็นั่งเรือไป เป็นเรือใบนะคะ แล้วก็ถึงเลยค่ะ ไม่มีขั้นที่สอง ง่ายๆ ง่ายๆนิดเดียวเองนะคะ
I don't wanna know, no, no, no who's taking you home, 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 home.
ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะท่อนไม้แล้วนะจ๊ะ แหม เดินโชว์เลย มีคนเล่นน้ำอีกหนึ่งคน ฮัลโหล
น้องพลไปหาเจ๊ฟันหน่อยที่ที่เรือข้างล่าง
เดี๋ยวจะพามาดูเรือ เอ้ย ข้างในเรือนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง
น้อง น้องคะถ้าจะ
อันนี้ก็เป็นที่พักนะคะ
ใครพาไปอ่ะ
นั่งได้ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีสองห้อง ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้นั่งไม่ได้เหรอ ในนี้นั่งไม่ได้
ทำอะไรวะ
พนักงาน
ฝั่งนี้นะคะจะเป็น
และที่เขาบอกว่านั่งข้างหลังคือในนั้น
ที่ทำอาหาร แล้วก็มีห้องนอนของพนักงานอยู่ข้างในด้วย
ร้อนตายเลย
ตรงนี้ไม่น่าจะเมาแล้ว
จบการทัวร์ กลับ กลับที่ กลับไปที่ของเรา
I'm on vacation tonight. I'm gonna leave you behind. I'm on vacation tonight. I'm gonna lose my mind.
ไม่เห็นเลยโว้ย
โอ้ยย้อย
ชัดเจน
สองตัว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว มีเสียงด้วย
โอ้ย
โอ้ย มีเสียงเอ้ย โอ้โอ้
มามามาฝูงเลยอ่ะมา
คนไทยใช่ไหมถ่ายอยู่ถ่าย
เขาบอกฝูงมีสิบตัว อันนี้เล่นเล่นเยอะมาไปเร็ว
<laughs>
ว่าไง คุณบรรดาว่าไงครับ คิดจะพูดอะไรกับกล้องหน่อยไหม
คุณบรรดาเมาเมาเรือ แต่ว่ามันร้อนมากถ้าเกิด
โอเค
อากาศดี
เรารีบเดินเข้าไปกันดีกว่า
อยากจะ
อ่ะพี่เขาโบกมือแล้วเรามาสายแล้ว
เรามาถึงก็ประมาณสามโมงกว่าๆนะคะ ไม่แน่ใจเวลามาก แล้วพี่เขาก็ปล่อยให้เราทำอะไรตามอัธยาศัยนะคะ พอสี่โมงพี่เขาก็นัดกินข้าว มันจะมีบุฟเฟ่ให้กินนะคะ มีอาหารมากมาย ก็ อร่อย มั้งไม่รู้สิ <laughs> นะคะ ก็พอสี่โมงเสร็จให้กินข้าวหนึ่งชั่วโมงนะคะ ห้าโมงก็เดินทางกลับ โอ้ น้ำมีความใส